การพบกันของทั้งสองเป็นการพบกันที่ทั่วโลกจับตามองวาระสำคัญที่จะมีการเจรจากันโดยเฉพาะกับเรื่องของเอ่อเศรษฐกิจการค้าการลงทุนเนี่ยนะคะโดยภาพแรกที่ปรากฏเป็นภาพที่ทรัมป์จับมือกับสีจิ้นผิงก็เป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นทีเดียวนะคะสื่อก็มีการจับภาพสำคัญครั้งประวัติศาสตร์นี้เอาไว้นะคะที่ทรัมป์แล้วก็สีจิ้นผิงพบหน้ากันอีกครั้งในรอบ หก ปีค่ะที่ฐานทัพอากาศกิมแฮเมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้โดยทรัมป์ก็ได้ต้อนรับสีจิ้นผิงอย่างเป็นมิตรนะคะแล้วก็กล่าวยกย่องว่านายสีนั้นเป็นนักเจรจาที่แข็งแกร่งก่อนที่จะเข้าร่วมการประชุมสุดยอดแบบปิดนะคะเป็นการเจรจาในทางลับนะคะแต่ว่าพอพูดคุยกันเสร็จเรียบร้อยก็หลังจากนั้นก็คงจะมีการแถลงการอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งขณะที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนค่ะก็ได้กล่าวก่อนการประชุมอย่างเป็นทางการกับทรัมป์ว่าด้วยสภาพประเทศที่แตกต่างกันจึงเป็นเรื่องปกติที่สองมหาอำนาจขออภัยค่ะสองมหาเศรษฐกิจของโลกอย่างจีนและสหรัฐจะมีความเห็นไม่ตรงกันหรือว่าเกิดความขัดแย้งกันเป็นระยะระยะแต่ย้ำว่าทั้งสองประเทศนั้นควรจะเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องและช่วยกันประคับประคองให้เรือใหญ่แห่งความสัมพันธ์จีนสหรัฐแล่นต่อไปได้อย่างมั่นคงพร้อมกับยังชื่นชมประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐนะคะว่ามีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมสันติภาพโดยเฉพาะช่วยผลักดันให้เกิดข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซารวมถึงการมีบทบาทเป็นสักขีพยานต่อข้อตกลงสันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชาด้วยซึ่งประเด็นนี้เนี่ยนะคะ นายสีจิ้นผิงก็ได้หยิบยกเรื่องของไทยแล้วก็กัมพูชามากล่าว ในวาระนี้ด้วยนะคะโดยสีได้พูดผ่านล่ามค่ะบอกว่าท่านประธานาธิบดีให้ความสำคัญกับสันติภาพโลกอย่างมากและมีความกระตือรือร้นอย่างยิ่งในการแก้ไขปัญหาประเด็นร้อนต่างๆในภูมิภาคผมขอบคุณที่ท่านมีส่วนร่วมอย่างยิ่งในการสรุปข้อตกลงหยุดยิงกาซาเมื่อเร็วๆนี้ระหว่างการเยือนมาเลเซียท่านได้ร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามปฏิญญาร่วมด้วยว่าขออภัยค่ะปฏิญญาร่วมว่าด้วยสันติภาพตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งท่านได้ให้ข้อมูลไว้จีนได้ช่วยเหลือกัมพูชาและไทยด้วยวิธีของเราเองในการยุติข้อพิพาทชายแดนและเรายังส่งเสริมการเจรจาสันติภาพเพื่อแก้ไขประเด็นร้อนอื่นๆอีกด้วยนะคะก็มีการหยิบยกเอาเรื่องนี้ขึ้นไปกล่าว ในเวทีโต๊ะของการพูดคุยระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะคะโดยประเด็นภาพรวม โดยเฉพาะกับเรื่องในมุมของ การค้าเรื่องเศรษฐกิจของทั้งสองมหาอำนาจเนี่ยนะคะก็มีการคาดการณ์กันว่าประเด็นที่ผู้นำทั้งสองจะหารือกันเนี่ยก็จะครอบคลุมไปถึงเรื่องของกำแพงภาษีทางการค้า การลักลอบขนเฟนทานิลซึ่งเป็นยาเสพติดที่ทรัมป์มองว่าอันเนี้ยฆ่าชีวิตของผู้คนชาวอเมริกันไปอย่างมากมายรวมถึงเรื่องของการควบคุมการส่งออกแร่หายากหรือว่า rare earth ของจีนกับการนำเข้าถั่วเหลืองสหรัฐของจีนด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นคาดการณ์ว่าจะมีเรื่องของการควบคุมการส่งออกเซมิคอนดักเตอร์ของสหรัฐประเด็นด้านของภูมิรัฐศาสตร์และความมั่นคงโดยเฉพาะสงครามรัสเซียยูเครนแล้วก็จุดยืนของสหรัฐเรื่องของไต้หวันรวมถึงอาจจะมีการพูดคุยกันเรื่องของค่าธรรมเนียมท่าเรือสำหรับเรือจีนที่จอดเทียบท่าในสหรัฐแล้วก็การสรุปข้อตกลงเพื่อที่จะซื้อ TikTok ด้วยนะคะโดย การพูดคุยเจรจากันในครั้งนี้เนี่ยทางทีมเจรจาของฝ่ายสหรัฐก็ส่งสัญญาณนะคะว่าต้องการที่จะกลับไปสู่การสงบศึกทางการค้าซึ่งตอนนี้ด้วยสถานการณ์แล้วก็ด้วยความที่เป็นมหาอำนาจทั้งสองชาติเนี่ยนะคะก็ทำให้ความสัมพันธ์นั้นก็ยังมีความเปราะบางอยู่นะคะแล้วก็ด้วยความที่เป็นมหาอำนาจทั้งคู่แล้วก็เป็นคู่แข่งทางภูมิรัฐศาสตร์ของโลกด้วยเนี่ยอาจจะทำให้เรื่องของการพูดคุยกันข้อตกลงถึงแม้ว่าจะเป็นภาพบรรยากาศของความชื่นมื่นแต่มันก็ยังคงมีความเปราะบางอยู่ที่จะต้องเดินหน้าในการที่จะพูดคุยหาข้อตกลงร่วมกันต่อไปนะคะโดยอย่างไรก็ดีค่ะด้วยการที่ทั้งสองประเทศพร้อมที่จะเล่นงานกันอย่างดุเดือดกันอยู่อย่างตลอดเวลาซึ่งเราก็เห็นนะคะว่าที่ผ่านมาทั้งสองประเทศก็มีการตอบโต้กันอย่างไปมาโดยเฉพาะเรื่องของเอ่อการค้าเนี่ยกันอยู่เป็นเนืองๆเนี่ยนะคะโดยนักวิเคราะห์หลายคนก็มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเหมือนกับสงครามเย็นยุคใหม่ค่ะคำถามสำคัญก็คือความสงบหรือภาพที่มันเกิดขึ้นทางด้านของการค้าในขณะนี้เนี่ยนะคะที่อาจจะมีข้อตกลงร่วมกันที่ดูแล้วมีแนวโน้มที่ดีมันจะยั่งยืนขนาดไหนยั่งยืนไปได้แค่ไหนอย่างไรบ้างนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาก่อนที่จะมีการพูดคุยกันในวันนี้สงครามการค้าก็ปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในเดือนนี้แหละค่ะหลังจากที่ทางจีนได้มีการขยายข้อจำกัดการส่งออกแร่หายากหรือว่า rare earth ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตเทคโนโลยีขั้นสูงซึ่งเป็นส่วนที่จีนเนี่ยได้ครองตลาดโลกเกือบทั้งหมดนะคะเรียกว่า เอ่อเกือบจะผูกขาดทั้งหมดของโลกไปเลยนะคะโดยทรัมป์ก็ได้ตอบโต้เรื่องนี้โดยขู่ว่าจะเก็บภาษีศุลกากรต่อจีนเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับข้อตกลงก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะรวมถึงมาตรการอื่นๆเช่นเรื่องของการจำกัดการส่งออกสินค้าที่ผลิตโดยใช้ซอฟต์แวร์ของสหรัฐไปยังจีนซึ่งอาจจะส่งผลสะเทือนกับเศรษฐกิจโลกอย่างรุนแรงนะคะหลังจากการเจรจาอย่างเร่งด่วนของเจ้าหน้าที่การค้าระดับสูงก่อนที่ผู้นำทั้งสองจะมาเจอกันในวันนี้สกอตต์เบเซนต์รัฐมนตรีคลังของสหรัฐก็บอกว่าเขาคาดว่านะคะปักกิ่งจะยอมเลื่อนการบังคับใช้ข้อจำกัดเกี่ยวกับแร่หายากออกไปอีกหนึ่งปี และจะกลับมาซื้อถั่วเหลืองจากสหรัฐ ซึ่งเป็นผลผลิตที่มีความสำคัญต่อเกษตรกรชาวอเมริกันอีกครั้งหนึ่ง โดยเป็นส่วนหนึ่งของกรอบข้อตกลงสำคัญที่คาดว่าผู้นำของทั้งสองนั้นจะให้ความเห็นชอบค่ะ โดยก่อนการประชุมสุดยอดเอเปกรอยเตอร์ก็ได้มีการรายงานนะคะว่าจีนได้ซื้อถั่วเหลืองจากสหรัฐเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนด้วย อย่างไรก็ตามค่ะทำเนียบขาวก็ส่งสัญญาณนะคะหวังให้การประชุมสุดยอดในครั้งนี้เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นของการพบกันอีกหลายครั้งของผู้นำของทั้งสองคนค่ะ รวมถึงความเป็นไปได้ที่จะมีการเยือนกันระหว่างผู้นำของทั้งสองประเทศด้วย ซึ่งก็เป็นการบ่งชี้ว่ากระบวนการในการเจรจามันคงไม่จบอยู่เพียงเท่านี้ค่ะ อาจจะยืดเยื้อออกไปนะคะ แต่ว่าทรัมป์เองก็ต้องการที่จะเห็นความคืบหน้าที่เป็นรูปธรรมเร็วๆ เนื่องจากการเจรจาครั้งนี้ก็ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากภาคธุรกิจทั่วโลกเลยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นมหาอำนาจนี่แหละค่ะ มันก็จะส่งผลไปถึงเรื่องของการค้าของทั่วโลกด้วย โดยทรัมป์ก็ได้กล่าวก่อนการมาเจอกันในในครั้งนี้นะคะว่าเขาคาดว่าจะลดภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนลง หากจีนให้คำมั่นว่าจะควบคุมการส่งออกสารตั้งต้นที่ใช้ในการผลิตเฟนทานิล ซึ่งเป็นยาแก้ปวดสังเคราะห์รุนแรง และก็เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตจากการใช้ยาเกินขนาดของคนอเมริกันค่ะโดยทรัมป์บอกว่าเขาอาจจะลงนามในข้อตกลงสุดท้าย ที่เกี่ยวกับแอป TikTok แอปพลิเคชันยอดนิยมที่กำลังเจอคำสั่งแบนในสหรัฐอเมริกา เว้นแต่ว่า บริษัทแม่ชาวจีนนั้นจะขายกิจการในสหรัฐเนี่ยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่ามีข้อตกลงเบื้องต้นมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีการตอบรับอะไรจากทางจีน ซึ่งคิดว่าประเด็นนี้ก็อาจจะถูกหยิบยกกันขึ้นมาพูดคุยด้วยนะคะอ่ะและนี่ก็เป็นการคาดการณ์แต่ว่าอย่างที่กล่าวไปรายงานไปเมื่อตอนต้นรายการนะคะ ว่าตอนนี้การพูดคุยจบสิ้นลงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนี้คงจะมีการ แถลงจากทั้งสองฝ่ายอย่างเป็นทางการว่ามีข้อตกลงเบื้องต้นเกิดขึ้นอะไรอย่างไรบ้าง